สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องทรายทอง Family นะคะ วันนี้ก็พาน้องออกมาเล่นนะคะ ออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะแม่จ๋า ออกมาเล่นอีกแล้วทรายทอง <laughs> เห็นคุณพ่อเห็นคุณพ่อนั่ง
อืม
นี่คุณพ่อนั่ง
หัวแห้ง อืม
คิดถึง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 ไหนคิดถึง
อืม เนี่ยเหรียญห่วง ไปเรียนไปไปเรียนไปมวนบ่
คิดถึงคิดถึง
เอามวนแห้ง ไม่แม่ไหม
คิดถึงจังเลย
เดี๋ยวเล่นดินด้วย
คิดถึงแม่แม่ เอฟ ซี จังเลย
อืม
เล่นดินนะคะ หนูเล่นดินนะคะ
ขึ้นจากน้ำมาด้วยนี่ ตัวดำเมี่ยมเลย
อาบน้ำมาแล้วก็มาเล่นห่วงนะคะแม่แม่จ้า
อืม
<laughs> ไว้ออกกำลังกายนะคะ ห่วงน้องทรายทอง ให้คุณแม่ คุณแม่ก็เล่นฝั่งนู้นนะคะ
เรียนนี้เป็นไง
ไปนั่งห่วงดีกว่าแล้ว เล่นห่วงนะคุณพ่อเอาเอาล้อรถไปนั่งตรงนู้นนะพ่อ
เขาเล่นเหรอ
เออเล่นห่วงเล่นห่วง เออเสียงแจ๋วเลยนะคะ เออ ถ่ายไปหาเพื่อนๆไม่ได้นะคะผิดกฎ <laughs> ปิดช่องเลยนะ
กามาลกเลยพี่กา
ถ่ายเยอะไม่ได้นะคะเพื่อนๆตึมตึมตึม เออตึมตึม เออเล่นอ่านนานคุณแม่ยันไฟไม่แรงให้ วิ่งไปหาเล่นไปหาแม่เด้หนูลูก แม่กะแท้ได้แม่ก็ดิ ขาแม่ดีใส่ค่ะไหนหน้าหนูบลูก อืมอาแม่เล่น อาแม่เล่นจ้าเอ จ้าเอคุณพ่อได้ละ จ้าเอคุณพ่อน้อย อืมจ้าเอคุณพ่อ
เสียงใส เสียงเขียวใช่ปะ
จ้าเอคุณพ่อหน่อย
เออ เออ
อืม อืม อืมอืม
อืม
รัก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  เดี๋ยวจับจับนี่เออ
อืม
เออ
อืม
พ่อไม่กอดหนูหนูกอดพ่อเองกอดคอไว้เออกอดคอไว้
อืม เป่าคอ
เป่าด้วย เป่าด้วย
เข้มบ่
เป่าคอ
เค็มคอพ่อบ่เค็มไหม
เป่าคอ เป่าคอพ่อ
ไม่เค็มโอ้ไม่เค็ม คอพ่อหอมจริงเลย
ไหนหน้า ไหนหน้าเสียงเนี่ยเสียงตัวไหนออกตรงไหนนี่
อืมคอคุณแม่หอมพ่อ
ไหนเสียงตัวไหนออกมานี่
อืม
เอ้ย
เออเสียง
เสียงแก้วเลยแม่จ๋า อืมเอาเสียงแก้วเลย
อืม
เสียงชัดชัดเลยนะคะ
หาแม่ไหมเนี่ยหาแม่หาพ่อเนี่ย อยู่กับพ่อ อืม แม่เล่นแรงกว่าเนาะอย่าไปใกล้คุณแม่เลยอืม
เล่นเล่น แม่เตะปากหนูเมื่อกี้ พูดบ่อยแม่
อืม
พูดบ่อยแม่เตะเอาปากเลย
อืม อืม เออ
ไปอยู่ใกล้แล้วเจ็บหนูเจ็บตัวละกับแม่นี่
เออ อืม
อยู่กับพ่อดีกว่า เนาะ เออนางวันเนาะมาลูก
อืม เสียงใครเล่นอะไร
มองแม่ด้วยเออไม่หายไปไหนหรอกแม่หนูน่ะ เขาเล่นคนเดียวเขา หืม
อืม เออ
แม่เล่นเลย
วิ่งล้อหนีแล้วคุณแม่ คุณแม่เรียกร้องความสนใจแล้ว
อืม อืม
คุณแม่เรียกแล้วเรียกคุณแม่มาไหม
อืม
อ่าเรียกแม่มาไหมมา
นี่เรียกมาทำไมคุณแม่ คุณแม่เล่นคนเดียว คุณแม่ไม่ได้สนหนูนะคะคุณแม่
อืม
ไหนคุณแม่อยู่ไหน คุณแม่อยู่ไหนนู่นค่ะคุณแม่คะ คุณแม่คะทำอะไรคุณแม่คะนู่น คุณแม่ก็เล่นคนเดียว แต่ทองก็เล่นคนเดียว
อืม
อืมแต่ทองไม่สนใจเลยเล่นคนเดียวเหมือนกัน อืม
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 ดูดูนะคะแม่จ๋าเอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ เออ
อืม อืม
เออ อืม
เอ้ยแม่หนูหูแม่เสียงดังหูหนวกแล้วแม่อ่อย <laughs> แม่ได้ยินเสียงชัดไหมคะ แม่ เอฟ ซี ฟังเด้อทรายทอง ทรายทองลูกสาวใครเนี่ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เอ้ยเสียง
อืม
ไหนตา อันไหนตาไหนไหนไหนตรงไหนออกเสียงลูก หืม
อืม
ไหนปากตรงไหนออกเสียงแท้เสียงดังเห็น
อืม
เอ้ย เอ้
อืม
ย อืม อืม ดูดีจังเลย คุยดีคุยดีเลยนะคะ ดีใจว่ะลูกดีใจได้ออกมาเที่ยวอุ้ยอากาศเย็นนะคะแม่แม่คะ อากาศเย็นมากเลยนะคะร่มรื่นนะคะที่โรงเรียน
เรียกแม่มา แม่ไม่ยอมมาแล้วเรียกมา
ร่มรื่นมากเลย
มาเลย
คุย
แม่จ๋าเรียกแม่จ๋า
กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆทางนู้นค่ะ นักเรียนกำลังเลิกเที่ยงค่ะ
แม่จ๋า แม่หนูไปไหนละ
พ่อไปเอาแม่มาแล้วเมียอย่าไปไม่ได้นะคะ
แม่จะมาหาโรงเรียนไหม
เงินไม่ให้ไปเล่นไม่ได้ เดินมาเดินแม่แหลนเด้อ แม่ไม่มานะคะ แม่เคยไปคุยกับเด็กนะ
แม่แม่จ๋า แม่แม่
แม่เคยไปคุยกับเด็กแล้ว <laughs> แม่ไปคุยกับเด็กๆแล้วแม่จะไปทักทายเพื่อนๆแล้วไอ้หนู
เออเออเออ
ทักทายเด็กๆแล้วแม่
แนนแนน
วันนี้พ่อว่าเด็กมาเต็มอยู่หน่อย
แม่แนนจะไปไล่หมา
ไปวะพ่อก็ไปวะเอาทรายทองไปด้วยแหละ ไปวะนักเรียนเต็มอยู่นั่นนักเรียนวิ่งไหม
แนนมานี่มา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ <laughs> อ้าวเล่นต่อเล่นต่อคุณแม่มาเล่นต่อแล้วค่ะนี่ <laughs> นั่นนั่น เออคุยต่อลูกคุยต่อนะคะ เล่นเลยออกกำลังกายหนูมาออกกำลังกายค่ะแม่แม่จ้า ออกกำลังกายตอนเที่ยงเที่ยงนะคะ เดินออกกำลังกายมาเล่นห่วงยาง เล่นแล้วคุณพ่อก็พาไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็มาเล่นห่วง ความสุขของทรายทองนะคะ <laughs>
เอ๊ะ
เรียกคุณแม่มานะคะมายืนโตนะคะ พอนั่งลงนั่งลงพอ นั่งคุยนั่งคุยดูแก้มพ่อเลย <laughs> คุยต่อคุยต่อ
เอ๊ะโมอะไรนี่ ลองเพลงให้ฟังอีกลองเพลง ร้องเพลง
เสียงแจ๋วเลยนะคะ
เออคุณแม่ก็ร้องด้วย คุณแม่ก็แอบ คุณแม่ อืม เอ๊ะ
อืม
อุ้ยเสียงแหบแล้วมั้งนี่
เออนึกจะ เสียงแหบแล้วนะคะนี่
แหบแล้วมั้งนี่อมพรไหมนี่ อืม อืม
<laughs> พูดจนเสียงแหบนะคะนี่
อืม อืม
แต่ว่าถ้าอยู่บ้านไม่เหมือนกันนะคะแม่แม่จ๋า อยู่บ้านจะไม่ยอมพูดนะคะ ถ้าว่าข้างนอกนี้ไม่ต้องบอกให้พูดนะคะ ตรงนี้จุดนี้นะคะ แต่ชอบค่ะชอบมากเลย
อืม
จุดพักผ่อนน้องทรายทองนะคะ พักผ่อน
อืม
เต็มที่เลยค่ะ ตรงนี้ เต็มที่เลย นวดให้ขาให้หนูเนี่ยพ่อนี่ <laughs> ดูเล่นนะคะ คุกฝุ่นด้วยกันเลยทั้งสามตัวเลย อืมสุดยอดเลยลูกสาวใคร
อืมได้แอดแล้ว
อืม
อืม
สนั่นโรงเรียนเลยนะคะ ว่าอยู่โรงเรียนว่ารักษาความสงบนะทรายทองหนูมาโรงเรียนหนูมาเสียงใช้เสียงดังไง หลบโรงเรียนเขาเลยนะลูก
คุยจนเสียงแหบเลย
<laughs> เสียงเหี่ยมแล้วค่ะ มาเพิ่มเติมเด้อกล้วยหวานนะคะแม่จ๋านะคะเสียงหายแล้วทรายทอง
อืม มีแรงต้องกินกล้วยเยอะๆด้วยจะได้เสียงหวานเด้อ
จะกินกล้วยเยอะเด้อบอกแม่แม่ เอฟ ซี เด้อซื้อกล้วยหนูเยอะเด้อแม่จ๋าเสียงหายแหบแห้งแล้วนี่
จะได้เสียงหวานเลย เนี่ย ซื้อกล้วยให้หนูกินน้อยหนูจะได้เสียงหวานหวานหน่อย
<laughs>
เด้อ
เออ
อืม
อืม แต่ทองว่าซื้อกล้วยให้หนูกินหน่อยนะหนูจะได้เสียงหวานๆนะคะ
อืม
นี่อ่ะนอนลงดินอนลง อืมอืม อืม
เนี่ยไม่แอปอีก
อืม มีความสุขมากเลยนะคะ พอแล้ววะไม่ว่าเสียงพอแล้ว
อืม
แค่นี้นะคะก็ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะ
อืม อืม
ฝากกดแชร์กดไลค์กด
อืม
subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยนะคะ
ครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาทรายทองบ๊ายบายแม่ลูกบ๊ายบายค่ะลูก
บ๊ายบายเลย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ไหนอ่ะ
<laughs> พ่ออย่ามาจับหัวหนูนะพ่อ นี่บ๊ายบายค่ะ
อืม